ลาวาบักบริการเติมเพชรในเกม Free Fire ถูกประหยัดปลอดภัยมีบริการเติมเกมอื่นและบัตรเติมเกมต่างๆใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ วันนี้จีบสาวเหมือนเดิมครับไม่ต้องห่วงฮะคนดูฮะ ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้นะไอ้พวกวงพวกวาร์ปเนี่ย เดี๋ยวพี่ซันจัดให้ครับ สาววันนี้น่ารักใส่หมัดใส่ตมะด้วย นี่ไงสวัสดีพี่สาวกันเลยปะพี่ซันไม่ได้เข้าโซนอาทิตย์กว่าแล้วนะคลิปที่ทุกคนเห็นน่ะคือคลิปที่พี่ซันเข้าโซนไปอาทิตย์ที่แล้วนะฮะ พี่ซันไม่ได้เข้าโซนเป็นอาทิตย์แล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ โอเคสวัสดีครับอันนี้ก็เดี๋ยวลงช่วงให้ช่วงเดือนกุมภาแล้วกัน นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้อาจจะไม่มีคลิปลงนะครับ31นะพักวันหนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวให้ลงวันที่1นะครับ ซันพักด้วยนะพี่ซันเหนื่อยมาทั้งเดือนแล้วสตรีมนะฮะเหนื่อยมากเดือนนี้เหนื่อยมากๆเลย ชื่ออะไรครับ เอาวะเอาวะ มิเกลเราเป็นมิเกลฮะวันนี้ พี่บอกว่าพี่โปจัดไป ชื่อเอิญ พี่อายุเท่าไหร่ครับ เราจะมาบอกว่าเฮ้ยผมหัดใช้โปรครับอย่างนี้ไหม ปั่นดูปั่นดูครับว่าจะเป็นยังไงฮะ ไปลดแรงตัวเองด้วยครับลดแรงตัวเองเลยเหรอฮะ อายุเท่าไหร่ ผมอายุ13อ่ะ13แล้วกัน สักพักหนู12ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะฮะ <laughs> พี่18โอ้โหรู้ที่บอก15ดีกว่า โอ้โห18คุณผู้ชมฮะ18ม.6 เว้ย พี่น่ารักจัง พี่น่ารักจังเฮ้ยใครวะแฟนเอิญ ฮะ ไม่ใช่แฟนใครวะน่ะแอดมา เห็นแล้วอ๋อ แค่ดูก็รู้แล้ว ว่าน่ารัก ว่าน่ารัก นะครับผมแค่ดูก็รู้แล้วว่าน่ารักครับผม นะครับคุณผู้ชมฮะแล้วคนนั้นแอดมาทำไมวะ ผมขอเฟซพี่ได้เป้าขอเฟซไหมขอเฟซพี่ได้ไหมเอาว่ะ เอาว่ะแป๊บเดียวครับบอทกำลังจะได้เฟซครับ อะไรครับเนี่ย ต้องได้แล้วล่ะแล้วคนนั้นแอดมาทำไมวะน่ะ พี่รับเติมเพชรนะ
Okay.
เฮ้ย เติมให้ผมด้วยนะ เติมให้ผมด้วยนะเอาว่ะเฮ้ยเราเจอสายเปย์ปะเนี่ย เราเจอสายเปย์ปะเนี่ยคุณผู้ชม รับเติมเพชร เฮ้ยรับเติมเพชรว่ะพี่เติมเพชรอย่างเดียวหรอ อ้าวแม่งขึ้นพี่เติมเพชรอย่างเดียวขึ้นละขึ้นละขึ้นละ อย่างเดียวหรอเอาไปเอาสักหนึ่งมุกไป พี่เติมเพชรอย่างเดียวหรอครับ ใช่เติมอย่างเดียวเติมความรักผมด้วยไหม รับเติมความรักปะครับ พี่รับเติมความรักปะครับพี่ทันได้นะครับสำหรับวาร์ปนะฮะ เกินกว่าที่บอก คืออันนี้ไม่ต้องขอก็ได้ครับผมพี่ทันมั่นใจนะเพราะว่า คนที่เติมเพชรอ่ะเขาต้องแบบอยากเป็นที่รู้จักอยู่แล้วนะครับผมนะคุณผู้ชมครับเพราะเขาก็จะโพสต์ตามกลุ่มตามอะไรอยู่แล้วครับผมนะ ก็พี่ทันจะไม่บอกนะครับว่าใครอยากเติมเพชรมาเติมกับคนนี้ไม่นะฮะไม่นะไปเติมกับสปอนเซอร์พี่ทันนะครับ ใครอยากเติมเพชรครับผมนะลาวาบักนะครับผม นะฮะพี่ไปก่อน อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ผมขอแอคกับพี่ ตามกูตามกูตาม กูตามไม่ได้พี่ไม่ได้ ผมได้เฟซไปแล้วครับทุกคนแต่ทุกคนรอแป๊บนึง พี่วาเปิดไมค์ได้ไหมครับโอ้โหแล้วผมแลกแดงแล้วผมพิมพ์ผิดด้วย แล้วตัวนี้มันขึ้นแลกแดงด้วยใช่ไหม ซ่อนยังไงวะเนี่ย โอ้โห อายุเท่าไหร่เอาดีๆอายุ20ครับ อายุ20ครับ ลดไป5 ปีแล้วกัน อายุ20ครับ พี่เปิดไมค์ได้เปล่า พี่เปิดไมค์ได้ไหม พี่เปิดไมค์ได้ไหมเอาวะเอาวะ จีบคนอายุ999หน่อยครับ เค
เนี่ย
พี่มีแฟนแล้วเหรอ
ยังไม่มีอะ
เอา พี่ไม่สนใจเติมความรักกับผมบ้างเหรอ
โอ้เกิน
เกิน
เกิน
พี่ไม่มีแฟนจริงๆเปล่า
จริง
น่ารักขนาดนี้ไม่มีแฟนเหรอจริงเหรอ
รู้ได้ไงว่าน่ารัก
เอาก็ส่องเฟซอยู่เนี่ย ก็ผมส่องเฟซพี่อยู่เนี่ยแหละ
ภูมิใจเลย
ทำไมเพื่อนพี่น้อยจังอะ
ก็เพิ่งสมัครเฟซใหม่เฟซเก่า
อ้าวแล้วเฟซเก่าเป็นอะไรอะ
โดนสโดนนั้นไปโดนแฮ็กไปแล้วตอนนี้ได้คืนแล้ว
อ๋อโดนสแปมเหรอ อ๋อโดนแฮก
แต่ก็เลยมาเล่นเฟซใหม่แทน
อ้าว
อืม ขี้เกียจเอาเฟซเก่าเพราะว่ามันเปลี่ยนชื่อไม่ได้
เฟซเก่าผู้ชายเยอะเป้า
ฮะ
เฟซเก่าผู้ชายเยอะเอาเป้า
ป้า
บ้า ไม่เชื่อหรอกน่ารักขนาดนี้ไม่มีแฟนบ้าหรือเปล่า
ป้า สาระ
บ้าไปแล้วไม่มีแฟนได้ไง
น่ารักตรงไหนวะ
ผมสมัครได้ไหม
น่ารักตรงไหนวะ
ผมสมัครได้ไหม
น่ารักตรงไหนไปมาบอกว่าน่ารักเฉยเลย
พี่ฟังผมดิผมสมัครเป็นแฟนพี่ได้เปล่า
โอ้โหเกิน
เอานะ รับทักคนนะจะได้ไม่เหงา เพื่อผมแบบไปเติมเพชรกับพี่ไงเพื่อผมมีตังค์ไงตอนนี้ผมไม่มีนะเพื่อผมมีตังค์ผมจะได้ไปเติมกับพี่ไง
เรียกพี่ดูสักแก่เลย
เอาอ๋อโทษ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 อ่าผมติดไงผมติดเรียกคนอื่นพี่ไง ครับผมขอโทษครับ
โอ้ยสา
ไม่เชื่อไม่มีแฟนจริงเหรอ
ระ
ไม่อยากจะเชื่อเลย เฟซเก่าสถานะมันขึ้นนะเปล่า เออ
ไม่ เลิกเล่นไปแล้วมันนั้น
อ๋อเลิกเล่นไปแล้วปิดไปแล้วเหรอ
ไม่ก็คือเอาไว้เล่นเกมอย่างเดียวเฟซเก่าอ่ะเพราะมันเชื่อมต่อืกับ
อ ม
เกมไงแล้วโดนแฮ็กไปแล้วก็ไปซื้อกลับคืนแล้วมันก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรล้มหมดเลยก็เลยแบบเออเอาเฟซนั้นเป็นเฟซสำรองแล้วมันเปลี่ยนชื่อไม่ได้
ใช่ใช่
เดี๋ยวค่อยรอเปลี่ยน
อันนี้เติมแบบเมลพาร์ทเหรอหรือว่าเติมแบบธรรมดา
เมลพาร์ทมี UID แล้วก็เมลพาร์ท อืม
เหมือนผมขายของให้พี่แล้วเนี่ย
ยังไงอะ
โอ้โห โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวผมมีตังค์ผมไปเติมด้วยนะ
คืออะไรอะไรเหมือนผมขายของให้พี่อะ
เอาเปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไร
stream เหรอ
ใคร stream บ้า
เอ้าก็คิดว่าเหมือนผมขายของให้พี่
อ๋อ
ก็พี่ก็เลยสงสัยว่าเอ้า stream เหรอนี่ก็ stream นะฮัลโหล
ไม่ใช่ เอาใช่เหรอพี่ stream ช่องไหนอะเอาช่องมาเลยเอาช่องมาเลย ผมขอดูหน่อย
อืมในนิโม
อ๋อ stream อยู่เหรอ
ไม่ตอนนี้ไม่ได้ stream วันนี้หยุดกับวัน
เอา มี warp ไหมมี warp ไหมผมขอนะเผื่อแบบผมไปส่งของขวัญอะไรเงี้ย
EARN ผู้ติดตามประมาณ1,200 คน
เฮ้ยเยอะ ผมก็อยากมีผู้ติดตามบ้างแต่ผมทำไม่เป็น
นี่คนดูหายไปหมดแล้วจาก300กว่าเหลือแค่80เองเมื่อวานก็ stream พอ
อุ้ย 80ก็เยอะแล้ว
80 100 170
อ๋อนี่ไงผู้ติดตาม1,229คน ทวนๆใช่ไหม
จ้ะจ้ะ
อ่าโอเค
ก็ละจ้ะ
เออผมเจอแล้วผมเจอแล้วพี่ stream วันไหนอะผมจะได้ไปดู
วันจันทร์
วันจันทร์เหรอ
ใช่เพราะว่าวันพรุ่งนี้ไม่ว่างวันนี้ก็
อ่าโอเคโอเค
ไม่ว่าง
อ้าว ธุระเยอะเหลือเกินแล้วมาขายเพชรที่จะว่างตอบลูกค้าไหมเนี่ย
ว่าง
อ้าว
ว่างตลอดเลย
แล้วถ้ามาเป็นแฟนผมว่างเปล่า
เดี๋ยวนะ
เอา ก็ตอบว่างสิเออเมื่อกี้ตอบว่างตอบว่างเลย
ว่าง
ฮันแน่ ผม add เฟซพี่ไปได้เปล่า เฮ้ยผมเดี๋ยวผมแป๊บนึงผมเปลี่ยนชุดก่อน ชุดนี้ผมไม่หล่อพี่อย่าเพิ่งไปไหนนะ โอเคเปล่าเดี๋ยวผมมาแป๊บนึง3 2 1ผมกดออกละ เป็นไง ผมหล่อหรือยัง
หลอกแค่ในเกมแหละ
เฮ้ยชีวิตจริงก็หล่อหล่อมากหล่อแบบล้อหล่อเลย จริงจริง
เหรอ
จริง
เหรอ
จริง
เหรอ
จริง
เหรอ เหรอ
ครับครับ
เหรอ เหรอ เหรอพี่เหรอ
<laughs> พี่อย่าทำเป็นไม่เชื่อผมดิ
เหรอใช่เหรอ
ใช่
ใช่จริงปะ
เฮ้ยเออก็คนมันไม่หล่อทำไงอ่ะ
จริงปะจ๊ะ
แต่ถ้าผมไม่หล่อพี่ชอบผมเปล่า
โง่ยอย่าเลี้ยงพี่นี้
อ๋อ
โอ้
ถ้าผมไม่หล่อเอิญชอบผมไหม
ทำไมอ่ะ
เอาก็ไม่รู้ไงก็ถ้าผมไม่หล่อเอิญจะชอบไหมอะชีวิตจริงอะ แต่
ไม่มันอยู่ที่แล้วก็มันต้องเลือกคู่
ผมจะเติมตังค์กับพี่ทุกอาทิตย์เลยนะพี่ต้องบอกว่าผมหล่อ พี่จะเติมตังค์กับพี่ทุกอาทิตย์เลยนะผมจะเติมตังค์กับพี่ทุกอาทิตย์เลยนะ
เติมตังอะไรนะ
เอาเติมเพชรไง
อ๋อ
ใช่
โอเค
หล่อหรือยัง
<laughs>
เขาเรียกว่าวิธีลัดเปล่า เขาเรียกว่าทางลัด
โอ้โห
นะถ้าเอิญบอกว่าผมหล่อเนี่ยผมเติมตังค์ทุกอาทิตย์เลยเนี่ย
รอรอรอ
หล่อหล่อหล่อไหมหล่อไหม
อุ๊ย
อุ้ย
stream อยู่ปะเนี่ย
ใครเขา stream ยังทำไม่เป็นเลย stream ยังไงเนี่ย ก็ยังถามอยู่ว่าทำยังไงเนี่ย
อย่า ตัดคลิปหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ ไม่ได้ตัดคลิปอาจยังไม่เป็นเลยไม่รู้เรื่องเลย
อย่า อย่าเอาไปลงนะขอร้อง
ทำไมอ่ะ อายออกคลิปอายเหรอ
ใช่อาย
อืมโชคดีที่ผมไม่ได้ทำไง
พี่
ถ้าผมทำผมทำไปแล้วเจอผู้หญิงน่ารักขนาดเนี้ยผมทำไปแล้วคลิปอะถ้าผมทำเป็นอะ สรุปหล่อหรือยังครับ หล่อไหม
<laughs>
<laughs> หัวเราะหัวเราะชอบใจชอบใจ
ถามไม่ไหวเลยที่เจอคนประเภทนี้
<laughs> ที่ผ่านมาผมก็ไม่มีแฟนหรอกผมก็ใช้เงินซื้อตลอดแหละที่ผ่านมา จริง
หึ
ฮะเปล่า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 หมายถึงแบบ
ซื้อ
หมายถึงแบบซื้อกับข้าวเลี้ยงอะไรเงี้ย เลี้ยงแบบเพื่อนๆเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ใช่
อย่างนี้นี่เอง
สาวสไปไม่เป็นเลย
ได้ยินนะ
ได้ยินว่าอะไรอ่ะ
เอาซะไปไม่เป็นเลย
อ้าวใช่เหรอผมคิดเสียงดังไปอ่ะเนี่ย ขอโทษโทษโทษผม
เอาดีๆทำ คลิปอยู่ปะเนี่ย
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำใครจะทำคงทำคลิปบ้าหรือเปล่าทำไม่เป็น
อยาก ไหม อายุก็2 ขวบแล้วยังไม่บอกอีกแล้วขวบไม่หนีไม่ได้ก็
อ้าวผมหาเฟซพี่ไม่เจอเฟซพี่ไปไหนแล้ววะแป๊บนึงนะ อ๋อถ้าเกิดว่าแบบมีคนทำคลิปแล้วเจอพี่ไม่ดีเหรอพี่จะได้ขายของด้วย เออ
มันก็ดีแต่นี่ก็อาย
อายอายแบบเอ้าอายยังไงไม่ได้เห็นหน้าตัวเองด้วย
โอเค
เออไม่ได้เห็นหน้าซะหน่อยอายได้ไง
โอเคครับโอเค
ครับโอเคครับ
โอเคครับโอเคครับ
พี่เล่นอย่างอื่นไหมนอกจากเฟซแบบเล่น IG แบบเล่นอะไรไหม TikTok อะไรอย่างงี้ไหม
TikTok ก็เล่น
เฮ้ยผมขอ TikTok พี่หน่อยผมชอบเล่นมากเลยแต่ผมทำไม่เป็นนะผมดูอย่างเดียว
ก็จะเป็น
อ่ะเขียนให้ผมหน่อยเขียนให้ผมหน่อย
UID อะไรวะ แป๊บนึงดูก่อน
ได้ พี่เป็นแบบคลิปเต้นใน TikTok ไหม
ไม
โอ้โถเอ้ยไม่ทำเต้นอ่ะ
่ บ้า
โถเอ้ยนี่นึกเลยว่าจะดูเต้นเนี่ยไม่ได้ดูเฉย นะผมขอหน่อย <laughs> โทษโทษโทษผมคิดดังเกินไปกฤติยา นามสกุลพี่อ่านยากยากอ่ะ
กิติยาสุวรรณจิตครับ
เปลี่ยนมาใช้นามสกุลผมไหมจะได้ง่าย
อ๋อเกินนะ เกินนะ
เกินหนา
หยอดเป็นเนี่ย
ไม่ได้หยอดไม่ได้หยอดซะหน่อย บ้าหรือเปล่า
จริง
อ๋อนี่ไง
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว 2 ทุ่มแล้วเหรอเนี่ย
ขอบคุณ 9,500 ดวงขอบคุณครับ ขอบคุณครับเมียครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณเมียด้วยครับขอบคุณมากครับ คอนเทนต์นะครับคุณเมียครับ ไม่ได้จริงจังนะคุณเมียนะขอบคุณครับขอบคุณครับ 9,500 ดวงครับ
หนึ่งสองสาม
เย้เขาเท่
เอ๋โคตรเท
เย่้เขาเท่ พี่อยากดูแบบนี้ทุกวันเปล่า
หมดไปกี่เพชรอ่ะ
หมดไป ก็เยอะอยู่ ใช่แต่ผมเติมในเกมนะผมไม่ได้เติมกับไอ้นี่นะผมไม่ได้เติมกับ เหมือนพี่นะ ใช่เพราะผมไม่รู้จักไม่รู้จะเติมที่ไหน แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากเติมนะฮะลาวาบักนะครับคุณผู้ชมฮะ นั่นแหละผมไม่รู้ไง ก็เลยแบบเติม
ก็เติมกันนี่ไง
เออเดี๋ยวคราวหน้ามันมาเดี๋ยวผมเติมกับพี่เลย
เอาแบบ UID นะไม่แนะนำให้
เอ้ย ได้
ค้าดีกว่าเพราะว่า
ได้
สูงเกินไปอะแบบ
เออมันสูงมันสูง
หมายถึงแบบรหัสมันน่าโดนแฮ็กมากเลย
อ๋อโอเคเดี๋ยวมันมีปัญหาใช่ไหม
อืมมันกลัวไง
อ่าโอเค อ๋อโอเคโอเคโอเค เฮ้ยผมไว้ใจพี่ไม่กลัวไม่โดน
เป็นแม่ค้าแต่กลัวแทน
<laughs> ผมต้องกลัวหรือเปล่าผมต้องกลัวหรือเปล่าไม่ใช่พี่กลัวหรือเปล่า
ก็กลัวแทนไง
แต่ไม่เป็นไรผมไว้ใจพี่ไงผมไว้ใจพี่สบายมาก
แม่ค้าด้วย
ถ้าพี่อยากเห็นท่าปักธงทุกวันนะ พี่ต้องคุยกับผมทุกวันอ่ะผมจะปักให้พี่ดูทุกวันเลย ก่อนนอนด้วยเอาไหม
ทำไมต้องทำปักธงวะ
อ้าวไม่รู้เผื่อพี่ชอบไง พี่จะเอาท่าไหนอะเอาท่าอื่นไหมเอาดอกกุหลาบไปละเอาไปใกล้วาเลนไทน์แล้วเอาไป เอาเปล่า
ทำไมพูดมากจังวะ
พูดเยอะก็ไม่ได้อะไรครับเนี่ย พี่ไม่ชอบบอกผู้ชายพูดเก่งอะ
ก็ดีนะ
ชีวิตพี่จะได้มีสีสันไงแบบดีกว่ามานั่งเงียบๆติ๋มๆอย่างเงี้ยมันไม่สนุกหรอกมันน่าเบื่อผู้ชายแบบเนี้ยต้องแบบผมดิ
แต่ add เฟซมาสักทีสิห่วย
โทษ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  โอเคโอเคเดี๋ยวผม add ไปเดี๋ยวผม add ไป
add เลยตอนเนี้ยเดี๋ยวออกไปรับ
add เลยเหรอ โอเค เฟซผมมันจะแบบตัวหนังสือเยอะหน่อยนะ นั่นนู่นนี่มันจะเยอะหน่อยใช่
เฮ้ย
โอเคโอเค เพื่อนพี่เต็มมาได้ไหมผม add ไม่ได้เนี่ย
ด่า
แป๊บนึงนะผมออกไป add แป๊บนึง เชิญครับคุณผู้ชมฮะรออะไรฮะ warp มาแล้วฮะ กิตติยา นะผมนะสุวรรณจิตใช่ไหมผมอ่านถูกปะวะใครที่อยากเติมเพชรครับผมนะเติมกับลาวาบักนะฮะ เติมกับสปอนเซอร์บริษัทนะครับครับผม นะก็ add ไปได้ครับผมนะอายุ18ปีนะก็นั่นแหละฮะคุณผู้ชมฮะน่ารักนะโสดด้วยคุณผู้ชมฮะ โสดด้วยนะครับ ดูดิอยากจะกดหัวใจเหลือเกิน แต่กดไม่ได้มันเมียด่า โอเคครับผมนะก็ประมาณนี้สำหรับเฟซของน้องนะครับผม ฮัลโหลเธอมาแล้ว
โอ้ไหนพี่บอกพี่ไม่ได้ cast เกม
อะไร ฮะ
ไหนพี่บอกพี่ไม่ได้ cast เกมไง
พี่ไม่ได้ cast เกม
โอ้ พี่เอาจริงจริงจังเนี่ยหนูอายเขาอะเนี่ย
เราดูผิดคนป่ะ หนูจำผิดคนหรือเปล่า
โอ๊ย
หนูจำผิดคนหรือเปล่าน้องเอิญ
โอ้ยพี่
<laughs> ทำไม หนูเสียใจเหรอเนี่ย
โอ้ยพี่หนู
อะไร ว่าไง
พี่เอาหนูลงช่อง stream เหรอ
ไม่ได้เอาลง
แล้วพี่ทำไมเคปมาอย่างนั้นล่ะหนู โอ้โห
<laughs> โอ้โห
พี่โกหกหนูได้ลงคอ
พี่ไม่ได้โกหกพี่ไม่ได้โกหก
เอาพี่สาบานไหมขอให้พี่ตกนรกตายเลยปะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่โอ้ก็น่าจะตกอยู่นะปีนี้ก็ <laughs> น่าจะตกอยู่
โอ้โห
เออพี่ไม่ลงคลิปหนูก็ได้พี่ไม่ลงหรอกคลิปหนูอะโอเคเปล่า
พี่ stream อยู่ไม่ใช่เหรอ
พี่ stream อยู่ครับ
เห็นไหม
เนี่ยมีแต่คนบอกหนูเสียงน่ารักน่ารักเนี่ย
พี่เอาช่อง stream พี่มาเลยเดี๋ยวหนูจะเข้าไปดูด่วนเลยตอนนี้แหละ
หนูโกรธพี่เปล่าพี่ถามก่อนหนูโกรธพี่เปล่า
ไม่โกรธแต่พี่โกหกหนูอ่ะ
ไม่โกรธนะ ไม่เอาพี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ก็กลัวหนูเขินไง
โอ้
จะได้มีคนไปเติมเพชรเยอะๆเหรอไม่ชอบเหรอมีคนไปเติมเพชรอะ
มาเติมให้กับเขาได้นะ
อะไรนะ
เอ้าพี่ stream อยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่พี่ stream อยู่ พูดว่าอะไรนะ
ก็หนูก็เลยบอกว่ามาเติมเพชรกับเขาได้นะ
อ๋อมาเติมเพชรกับเขาได้นะหนูไม่ได้โกรธใช่ไหมพี่เข้าใจว่าหนูร้องไห้หนูร้องไห้เปล่ามีคนดูบอกว่าหนูร้องไห้เมื่อกี้หนูร้องไห้เปล่า
ไม่อ่ะ
อ๋อไม่อะโอเค
หนูแค่งอแงนิดนึง
โอเค อ่ะเพจนี้ไปดูเลยตอนนี้เลย
ไหนอ่ะในไหนอ่ะ
นี่ไง ในนี่ไงในกดคำว่าทีมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
ไม่พี่
พี่ stream ในเพจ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 
หมายถึงพี่ stream ในไหน ในเพจในเฟซเหรอ
ใช่ในเพจในเฟซดิ
แป๊บ
ใช่ เออจะได้มีคนมาเติมเพชรเยอะๆนี่เออ เติมกับสปอนเซอร์พี่ซันนะครับทุกคน ไหนเห็นยังเห็นยัง น้องไม่ได้ร้องซะหน่อยทุกคนเออทุกคนคิดไปไกลน้องไม่ได้ร้องไห้ซะหน่อยถูกเอ้ย ไหนมายังฮัลโหล น้องเอิญ เห็นยัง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 
อะไรแล้ว เห็นแล้ว
เป็นไง ตกใจไหมทีนี้ตื่นเต้นเปล่า
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากอุ้ยอุ้ยไหนไม่เห็นพิมพ์ใน
มากมาก
stream เลยเปิดวาร์ปให้คนดูหน่อยดิ
ได้
ไหนไหนเขียนเลยว่ามาเติมเพชรกับหนูเยอะๆนะคะเขียนเลยเขียนเลยมาเติมเพชรกับหนูเยอะๆนะ วาซาน <laughs> ตามนั้นครับ นี่นะฮะน้องกิติยานะ ก็ เติมกับสปอนเซอร์พี่ซันนะครับทุกคนเติมกับสปอนเซอร์พี่ซันนะครับอย่าไปเติมของน้องนะครับ อะไรนะ
พี่หนูได้ยินนะพี่กระซิบอะไรอ่ะ
ฮะ ได้ ยินอะไร พี่คุยกับคนดู
พี่กระซิบอะไรอ่ะ
พี่คุยกับนี่ไงบอกว่าน้องมาพิมพ์แล้วพี่บอกอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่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 
ไม่ใช่มั้ง ไม่ใช่
ไหนไหนฝากหน่อยฝากหน่อย มีอะไรจะฝากไหมฝากคนดูไหม
ไม่มีอ่ะ
เอา ไม่แบบฝากแบบโปรโมทร้านเพชรหน่อยเหรอพี่ไม่เคยโปรโมทให้ใครเลยนะเว้ยใครที่โปรโมทพี่ซันคิดตังค์หมดนะเว้ย เราคนแรกเลยเนี่ย
พี่ทำหนูเลือดออกเลยแหละ
เอาหนูไปทำอะไรถึงไปถึงเลือดออกทีเนี้ย เอา พี่ซันแกล้งเขาไม่ได้แกล้ง พี่ปักธงนะครับได้ครับนี่ไง เอาหนูไปไหนน้องเอิญฮัลโหล
โอ้ยพี่อ่ะ
อะไรน้องเอิญ
พี่ทำหนูเลือดออกเลย
หนูไปทำอะไรพี่ไปทำอะไรให้หนูเลือดออก
ก็หนูเข้าไปดูใช่ไหมแล้วทีนี้หนูก็เดินชน
อันนั้นเขาเรียกว่าหนูเซอร์เองลูก
โอ๊ย
พี่ไม่ได้ทำหนูเซอร์เองอันนั้นน่ะ
แล้วหนูก็เดินชนแล้วเลือดก็ออกเลย
นะแล้วไปเดินชนมันทำไมล่ะ เออ
ถลอกเลยเลือดออกเลย
พี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษที่ทำให้หนูเลือดออกแล้วกัน นี่คุณผิดอะไรวะเนี่ย อะไรครับเนี่ย เห็นไหมเดี๋ยวก็มีคนไปเติมด้วยจริงๆเดี๋ยวก็มีคนไปเติมด้วย จริงๆครับจะได้มีตังค์ไงแล้วก็มาส่งดาวพี่ด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
เราติดดาวพี่ทันอยู่1,000 ดวงนะ ค่าโปรโมทโอเคเดี๋ยวพี่ไปละพี่จะไปเล่นแรงละเจอกันนะ
โอเคพี่บ๊ายบาย
ขอ ให้ลูกค้าเยอะๆนะ
โอเค
ครับอย่าลืมนะ
add เฟซมาได้
โอ้ add ไปด้วย
ไม่
add ไปได้ด้วย
เดี๋ยวผมแชร์
add ไปได้ด้วย
add มาได
อย่าลืมนะครับใครอ้ยากเติมเพชรครับผมใครอยากเติมเพชรนะเติมกับสปอนเซอร์พี่ซันนะครับ <laughs> อ๋อเติมกับน้องนะครับเติมกับน้องนะฮะเติมกับน้องนะครับ
อืมต้องเจอกับน้องเท่านั้นนะ
ครับผมครับผมตามนั้นครับไป thank you มากนะเจอกันน้องเอิญ
โอเคครับพี่พี่อย่าลบเพื่อนหนูนะ
ครับ ไม่ลบไม่ลบไม่ลบ แหมคำนี้มันคุ้นๆจังวะ
เออ กั้นกั้นโคฮักเลยนะ
คำนี้มันคุ้นๆจังวะเหมือนใครเคยพูดวะเนี่ย
พี่ไง
อ๋อโอเคโอเคเจอกันนะเจอกัน ดอกกุหลาบไป
โอเคครับ
ปักธงไปด้วยไป น่ารักน้องน่ารัก โอ้โหบ้าพอแล้วพอแล้วโซนไปแล้วพอละ